สวัสดีครับ มาพบกันในไฟล์เสียงบรรยายใน ALLAboutMe โชคนะครับ ก็ไฟล์เสียงบรรยายวันนี้นะครับ ผมจะมาอธิบายหรือมาแบ่งปัน เกี่ยวกับคำว่าภพ หรือภพภูมิ กันนะครับ ก็เพื่อนๆอาจจะเคยรู้จักหรือได้ยินคำว่าภพ พอสำเภาพอพานใช่ไหมครับ หรือว่าภพภูมิ เพื่อนๆอาจจะคุ้นเคยกับคำนี้กันใช่ไหมครับ คำว่าภพหรือว่าภพภูมินะครับ คนส่วนมากนะครับ ถ้ามองด้วยตาเนื้อหรือมองด้วยสมมุติบัญญัติ เราก็อาจจะมองว่าภพหรือภพภูมิ เป็นเรื่องที่ไกลตัวหรือไกลมากๆ ต้องรอให้เกิดใหม่ หรือตายก่อน หรืออาจจะไปเกิดภพใหม่ ภพหน้าชาตินี้ชาติหน้า อดีตชาติหรืออะไรก็แล้วแต่ นั่นก็เป็นความจริงส่วนหนึ่งนะครับ และก็เป็นสัจธรรม แต่โดยแท้จริงแล้วนะครับ หากเราฝึกฝนอบรมจิต อบรมสติปัฏฐานสี่อยู่เนืองๆ เราจะเข้าใจโดยวิถีธรรมชาติหรือว่า กระแสจิตวิญญาณ มันมีการเกิด และดับ รวดเร็วตลอดเวลา เพื่อนๆเคยสังเกตเวลาที่เราตั้งหม้อน้ำไว้บนเตาไหมครับ แล้วเวลาหม้อน้ำมันเดือดน้ำมันเดือดพล่านเนี่ย มันจะมีฟองอากาศผุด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 ขึ้นมาผุดขึ้นผุดลงขึ้นมา นี่ก็เป็นลักษณะของกระแสจิตวิญญาณ มันก็เป็นเช่นนี้ มันเกิดขึ้น และดับ รวดเร็วมาก ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจิตวิญญาณเนี่ยจะต่างจากร่างกายตรงที่ว่ามันเกิดและตายเกิดและตายอยู่ทุกขณะ มันจะไม่เหมือนกับร่างกาย ร่างกายก็คือ เราจะเห็นตอนเกิดและตอนตาย นั่นคือเป็นการตายของธาตุ แต่จิตวิญญาณมันเกิดตาย เกิดตายอยู่ทุกวัน อยู่ขณะทุกขณะ ภาษาพระเนี่ยเรียกว่าสันตติ สันตติก็คือความสืบเนื่อง ความต่อเนื่อง หากเรามองด้วยตาเนื้อหรือว่ามองด้วยสมมติบัญญัติเนี่ย เราอาจจะไม่เข้าใจ เราอาจจะมอง เกิดตายก็คือเป็นเหมือนกับการ ตายของร่างกายกับการเกิดใหม่ แต่ถ้าเราฝึกฝนอบรมสติปัฏฐานสี่อยู่เนืองๆนะเราจะเข้าใจเลยว่า จิตวิญญาณเกิดตายเกิดดับเร็วมาก และมีความสืบเนื่องอยู่ตลอดเวลา แต่ขึ้นอยู่กับกำลังสติของการฝึกฝนของแต่ละคน เพราะแต่ละคนจะ เห็นสภาวะเหล่านี้ได้ไม่เท่ากัน ครับ ขึ้นอยู่กับกำลังของในการฝึกฝนของสติและสัมปชัญญะ คำว่าภพ ที่ว่าเมื่อสักครู่เนี้ย ก็ไม่ได้ อยู่ที่ไหนไกลเลยมันอยู่ใกล้เรานิดเดียว หากเราขาดสติ สัมปชัญญะ ไม่มั่นคงในอุเบกขา หรือเราส่งคลื่นความคิดเนี่ยหรือจิตวิญญาณส่งออกไปเนี่ย ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องกุศล อกุศล เรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องดีไม่ดีก็ตาม ภพใหม่รออยู่เบื้องหน้าแล้ว อย่างที่บอกว่าจิตวิญญาณ เป็นกระแสพลังงานเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดตายเกิดตายดับเกิดเร็วมาก เป็นสันตติสืบเนื่องกันตลอดเวลา ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยถึงได้สอน ให้เราเนี่ยอยู่กับปัจจุบันธรรม มีการฝึกดำรงสติสัมปชัญญะฝึกให้มีอุเบกขาเพื่อเฝ้าระวังไม่ให้จิตหรือส่งคลื่นความคิดนั่นแหละส่งออกไปข้างนอก เพราะหากเราส่งจิตหรือคลื่นความคิดออกไปข้างนอกเนี่ยถ้าเราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันธรรมเนี่ย สมมุตินะ ตัวเรานั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ ตัวเรานั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์แต่เรานั่งคิดไปถึงเรื่องอื่น ภาษาชาวบ้านเนี่ยเราเรียกว่าใจลอย ภาษาพระเนี่ยเราเรียกว่าจิตส่งออก ภาษาพระเรียกว่าจิตส่งออกภาษาชาวบ้านเรียกว่าใจลอยตัวเรานั่งอยู่หน้าคอมแต่ใจเราลอยไปคิดเรื่องอื่น ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ สมมุติว่าเราอยู่บ้านตัวเราอยู่บ้าน เราคิดว่าเอ๊ะเราไม่มีเงินเลยเราเป็นหนี้บัตรเครดิตเป็นหนี้ธกส.เป็นโอ้ยมีความเดือดร้อนใจเรื่องเงินมากเลยเราจะทำยังไงดีวะจะเอายังไงดีนะ ตัวเราอยู่บ้านใช่ไหมแต่เราคิด งั้นเราคิดวางแผนดีกว่า ฉันจะต้องทำแบบนี้แบบนี้1 2 3 4ไปปล้นเงินที่ธนาคาร ต้องทำยังไงบ้างวางแผนมาเลย นี่ความคิดเกิดขึ้นแล้ว ความคิดนี้เราเรียกว่ามโนกรรมเกิดขึ้นแล้ว และถ้าเรามีการพูดย้ำเข้าไปอีก ฉันต้องทำแบบนี้อีกฉันต้องอย่างนี้อีกอย่างนี้อีกคำพูดเกิดขึ้นเป็นวจีกรรม และถ้าเรา ออกจากบ้านไปลงมือทำจริงๆ กายกรรมเกิดขึ้น เมื่อกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมทั้งสามอย่างเกิดขึ้น มันจะก่อให้เกิดเป็น วิถีของกรรมใหม่เกิดขึ้นครบถ้วน นี่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพเห็นไหมครับว่า ที่บอกว่าภพไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลย ตัวเราอยู่ที่บ้าน แต่แค่เราคิดออกไป หรือส่งจิตออกไป ภพใหม่รออยู่ข้างหน้าแล้ว เห็นไหมเมื่อภพใหม่รออยู่ข้างหน้า แล้วถ้าเราทำกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมครบทั้ง3ลงมือทำจนเกิด กรรมใหม่เกิดขึ้นวิถีกรรมใหม่เกิดขึ้น แล้วเมื่อเราตายไป ไอ้ภพใหม่ที่เราสร้างไว้นี่แหละ เราก็ต้อง เป็นไปตามกฎ แรงดึงดูดของโลกก็คือ ไปชดใช้กรรมที่เราได้สร้างภพใหม่ไว้ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ เห็นหรือยังว่า แค่เราคิดส่งออกไปปุ๊บภพใหม่รออยู่ ทำกรรมครบ3อย่าง ก่อให้เกิดเป็นวิถีของกรรมใหม่ พอเราตายปุ๊บ ภพใหม่ที่เราสร้างไว้นั่นแหละ เราก็ไปชดใช้ใน นรกก็คืออกุศลที่เราได้สร้างไว้อะ นี่คือยกตัวอย่างให้เห็นภาพจะได้ชัดเจนขึ้น เห็นหรือยังว่าคำว่าภพหรือว่าภพภูมิอะ ไม่ได้อยู่ไกลเลยมันอยู่แค่ความคิดหรือสิ่งที่ส่งจิตออกไปข้างนอก ภพใหม่รออยู่เบื้องหน้าแล้ว หาก ครบทั้ง3อย่างกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอะคือการคิดการพูดการทำอะจนสำเร็จอะ นั่นแหละมันจะกลายเป็นวิธีของกรรมใหม่เป็นวิบากใหม่เกิดขึ้น พอเราตายปุ๊บเราก็จะไปเสวยวิบากใหม่ที่เราได้สร้างภพไว้ก่อนหน้านั้น ดังนั้นจะเห็นว่าภพ อยู่ใกล้แค่ความคิด อยู่ใกล้แค่ลมหายใจ หากอย่างคนที่โบราณที่เขาสอนกันมาว่าให้ระวังความคิด ความคำพูดและการกระทำไว้นะหากเราไม่ระวังความคิดหรือว่าจิตเนี่ย ภพใหม่รออยู่ทันทีไม่ว่าเรื่องนั้นจะดีหรือร้ายกุศลหรืออกุศลส่วนใหญ่ มันจะไปค่อนไปในทางอกุศล ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยจิตเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสืบเนื่องกันเป็นสันตติมันเกิดขึ้นเร็วมาก ฉะนั้นที่พระพุทธองค์เนี่ยหรือพ่อแม่ครูอาจารย์เนี่ยท่านสอนไว้ว่า ให้รักษาสติ สัมปชัญญะ รู้ให้ชัดเข้าไว้ มั่นคงในอุเบกขาให้อยู่กับปัจจุบันธรรม ก็จะเป็นการเฝ้าระวังไม่ให้จิตหรือความคิด ส่งออก อันที่จะเป็นการที่ทำให้เกิดภพใหม่รออยู่ และนั่นหมายความว่ากรรมใหม่ก็จะรออยู่เช่นกัน การอยู่กับปัจจุบันธรรมและก็ดำรงสติ เพื่อปกป้องไม่ให้เกิดวิถีของกรรมใหม่ แต่ในส่วนของกรรมเดิมที่มันอยู่ในจิตตสังขาร อันนี้ก็ต้องใช้หลักการเจริญภาวนา เพื่อเผาบาปแล้วก็ชำระมันออกไป ต้องทำทั้งสองอย่าง คือปกป้องและปราบปราม ปกป้องและปราบปรามตรงเนี้ยคำว่าปกป้องและปราบปรามตรงเนี้ยผมได้รับความรู้มาจากตอนที่ผมได้ไปเข้าคอร์สวิปัสสนา โดยที่ วิปัสสนาจารย์ท่านอาจารย์อัชราวดีวงศ์สกลเนี่ยท่านได้สอนไว้ในคอร์สวิปัสสนา ตอนที่ผมไปปฏิบัติเตโชวิปัสสนากรรมฐานที่เป็นหลักสติปัฏฐานสี่ ท่านได้สอนตรงนี้ไว้ว่าปกป้องกับปราบปราม ปกป้องคือการอยู่กับปัจจุบันธรรมสำรวมอินทรีย์เพื่อไม่ให้ กรรมใหม่เกิดขึ้นไม่ให้กิเลสใหม่นั้นเข้ามาแต่ปราบปรามก็คือการเผาชำระบาปเจริญภาวนานั่นแหละเพื่อชำระของเก่ามันออกไป ตรงนี้ก็ต้องยกความดีให้กับครูบาอาจารย์ที่ได้เคยสอนผมไว้ในคอร์สนะครับ จงรักษาสติสัมปชัญญะ ให้อยู่กับปัจจุบันธรรม มั่นคงในอุเบกขา และภาวนาชำระจิตให้บริสุทธิ์ เพื่อตัดทอนชาติภพ เป็นอิสระผลจากพันธนาการทั้งปวง จงจำไว้ว่า ภพใหม่ ไม่ได้อยู่ไกล มันอยู่ทุกขณะจิตของเรา มันอยู่แค่เบื้องหน้าเรา แค่เรา คิด ออกไปส่งจิตออกไป ภพใหม่เกิดขึ้นแล้ว ภพใหม่รออยู่เบื้องหน้าทุกขณะจิตของเราใกล้แค่ความคิดของเรา จงอยู่กับปัจจุบันธรรมรักษาสติสัมปชัญญะและ เจริญภาวนาชำระจิตให้บริสุทธิ์ ด้วยรัก และห่วงใยปรารถนาดี บันทึกไฟล์เสียงเมื่อวันศุกร์ที่ 8 กรกฎาคม 2565 ปี 2022 บันทึกโดยโค้ชโชค สำหรับวันนี้ ALLAboutMe โชค สวัสดีครับ